นกที่หมานก็คือ คลาม
ขนคามดี
ขนคลามดีใต้ก้น
ลายลายสวย
ลายสวยสนับปีก
อ่า
ใบขี้เหล็กเขาเรียกใบขี้เหล็กตรงปีกเนี่ยเขาเรียกสนับปีกเป็นบัวตูม
ใบขี้เหล็ก ครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ พี่เขาเดินทางมา เป็นคนอยุธยานะครับ เดินทางมา
ครับ
มาเยี่ยมมาเที่ยวมาดูไร่แกแกซื้อไร่ไว้โน่นอีก บึงสามพันนะครับ อำเภอบึงสามพันแต่อยู่ใกล้บ้านผมนะครับ คิดถึงจักรพงศ์ คุยกันมาตลอดใน ไลน์นะครับในไลน์ก็
ครับ
มาเยี่ยมชมมาเยี่ยมชมนกวันนี้ปรมาจารย์มาถึงถิ่นนะครับมาเยี่ยมถึงถิ่นจักรพงศ์ต้องถามกันบ้างว่า วิธี เล่นนกนะครับเล่นนกเนี่ยมีนกอะไรที่หมานนะครับมีนกอะไรที่หมานนกอะไรที่ เลี้ยงและเป็นมงคล หมานเป็นมงคลด้วยอ่ะผมจะถามถามแก ที่เคยผ่านมานี่สุดยอดอาจารย์แกจัดแข่งนกนะครับ แข่งนกแข่งไม่ใช่แข่งแบบ อย่างอื่นนะครับคือแข่งเป็น แข่งเป็น
ต่อต่อเฉลย
เชลย ต่อแข่งแข่งเชลยกันนะครับใครได้เยอะ
ครับ
เป็นแชมป์ได้ตังค์แล้วแต่จะ ลงกัน
ลงกัน
ลงกันว่าเท่าไหร่เท่าไหร่
อ่า
อ่านั่นแหละจะได้ยังไง นะครับ
เกิดส่วนมากจะมีค่าสมัครสองร้อย
เออ
ต่อละหนึ่งคน
ใช่
แจกข้าวคนละกล่องน้ำคนละขวด
เออไป
ไปเข้าป่า
เออเข้าป่าไปคนเดียว
ครับ
เออไปคนเดียวแล้ว
ก็แยกย้ายกันเข้าไป
เอ่อประมาณกี่ชั่วโมง
ก็อย่างสมมุติว่าแปดโมงก็สามโมงเย็น
แปดโมงสามโมงเย็นกลับ
ตัดสิน
อืมตัดสิน
ก็มานับ
มานับแต้ม
นับแต้ม
วิธี วิธี เอ่อ วิธีการแข่งนะครับ ถ้า เขาอาจจะ โกหกเราได้ไหม
ก็มีการโกหกกันได้แต่ทีนี้เราว่าพูดไม่ได้เพราะว่าต่างคนต่างมันมาแต่ละทิศ
อืมนี่ครับ ครับ ครับ
ทีนี้กรรมการเรามันไม่เด็ดขาด
ครับ
ก็เลยตั้งกรรมการกันชุดใหม่ก็ยังตอนนี้กำลังปรึกษากันอยู่
จัดแข่งอีกนะครับแถวอยุธยานะอ่าแถวอยุธยาแข่งแข่งแล้วรางวัลก็แล้วแต่
จัดแข่งใหม่อ่า อยุธยา ก็
สมัคร
สมัครแค่คนละสองร้อย
สองร้อยครับ
แต่ถ้าใครได้มากก็จะมีรางวัลคนละ พันหรือสองพัน
ครับ
ได้มากก็ถึงสองพันแล้วก็จะมีถ้วย
อืม สองพัน เอ่อวันหนึ่งก็คุ้มนะครับ
อ่า
<laughs> สองพันเนี่ย ถ้านกเราก็เก๋าเนี่ย
เก่าๆได้คุ้ม
เอ่อได้แน่นอนสองพัน
ครับ
แต้ม แต้มเนี่ยใครได้ตัวเดียวก็เป็น ที่หนึ่งได้ใช่ไหมเออถ้าพวกไม่ได้เราตัวเดียวเราก็ที่หนึ่งได้
ได้อ่า ก็ได้ที่หนึ่งได้
ครับ นั่นแหละ ไม่แน่นะครับ
ครับ
อ่านี่แหละก็คือเป็นผู้ริเริ่มอยู่ในเขตอยุธยานะครับ
อยุธยาครับ
อ่าแต่ที่อื่นเราไม่ทราบนะครับ อันนี้แกคุยกับผมมานานแล้วหลายปีแล้ว วันนี้มาถึงอ่ามาถึงที่มาถึงนาจักรพงศ์นะครับเพราะว่าแกมาไล่แกก็ผ่านเลยนาจักรพงศ์ไปเนี่ย
ครับ
ประมาณสามสิบโลเนาะ
น่ากลัวจะได้
สามสิบเออประมาณสามสิบสี่สิบโลครับ เพราะว่า ผมเคยไปตรงที่ไร่แกแต่ผมไม่ยังไม่รู้กันแต่ก่อนนะครับเอ่อเดี๋ยวนี้รู้กันแล้วว่าเอ่อแกไร่แกอยู่ตรงไหน
อ่า
เดี๋ยวไปจะไปเก็บขนุนมากินอยู่ <laughs> แกปลูกไปเยอะ
ได้ครับ
<laughs> ครับอ่ะอยากถามเข้าเรื่องเลย อยากถามว่า นกลักษณะแบบไหน อ่าที่ ลักษณะและคุณสมบัติแบบไหนที่ทำให้ อ่านกป่าในต่อเข้าง่ายติดมาติดไวเข้าไวอย่างนี้ครับ
ก็ส่วนมากจะ เขาเรียกภาษาภาคกลางอะนะ
ครับ
บางตัวก็ ถ้าลายขี้เหล็กเขาเรียกลายขี้เหล็ก
ลายขี้เหล็กครับลายสนับปีกเราเรียกสนับปีกอ่าครับ
อ่าลายขี้เหล็กสวยๆสนับปีก อ่ามีขนคามใต้ตูด
อืม
มั่ง
เออ
แล้วทีนี้ถ้าพูดถึง การเฉลยเนี่ย ส่วนมากจะไม่ต้องเลือกว่านกจะนิ่งหรือไม่นิ่งบางตัวนี่เฉลยดีแต่
ครับ
เขาเรียกว่าถ้าเป็นไก่ก็ไก่แข้งถก
เออ
อ่าแข้งสูงๆหน่อยแต่เปรียวหน่อยแต่เฉลยดี
ครับนั่นแหละ ครับ แต่เฉลยดี
อ่า
เออปากไว
ปากไว
เออ
ขึ้นต้นไม้เนี่ยไม่ทันละเศร้ามันก็เอาเลย
ครับ
แล้วก็มีเฉลย
เออ อันนี้เคยเคยเจอมา
ถ้ายิ่งติดยิ่งบ้าไอ้พวกนี้
ครับ ครับ เคยเคยเคยมาครับแบบนี้
อ่า นั่นแหละ
แต่อันนี้ผมจะแทรกหน่อยนะครับ
ครับ
เอ่อถ้า เอ่อบางคนชอบนกนิ่ง
อ่าบางคนชอบนกนิ่ง
เอ่อนกนิ่ง นกไม่ดิ้น
ไม่ดิ้น
ก็เหมือนคนเนี่ยครับ ไม่มีลีลาใช่ไหม
อ่าไม่มีเลย <laughs> ใช่
<laughs> ไม่มีลีลา ถ้าดิ้นถ้านิ่งมากมันก็ไม่
ครับ ไม่ค่อยฮึกเหมือนนกไม่ฮึก
ไม่ค่อยฮึกเออนะใช่
บางตัวไม่ค่อยโอ้โหช้า
ช้านั่นแหละ
ครับ
สไตล์สไตล์คนแก่
ครับ
สไตล์คนแก่คนผู้สูงอายุนะครับอ่าผู้สูงอายุก็จะ
ครับ
อ่าแบบสไตล์น้ำเนิบเขาไว้ฟังนะครับกุ๊กกูกรู
ครับ ครับ
กู กุ๊กกูกูกรูใช่ไหม
ครับ ครับ
เอ่อแบบนี้คือฟังที่บ้าน อ่าถ้าลักษณะว่านกเนี่ยครับ ถ้านกที่ดิ้น ดิ้นแต่ขัน
ครับ
ยัดขึ้นไปเนี่ยผมเคยเห็นว่าจมูกเนี่ย
เลือด
จมูกเลือดซิบเลย
อ่า
แต่ยัดขึ้นไปขัน
ขัน
ติดนกปุ๊บเอาลงมานี่ดิ้นจมูกเละ เอาขึ้นไปขันเออนี่ผมผมเคยเจอมาด้วยตัวเองหน้าแหกหมดนะครับ
ครับ
เอ่อ ยังประเภทนกคูอ่างอย่างนี้ครับ มันเป็นยังไง
คูอ่างนะครับมันก็มี มันมีเสน่ห์มันอย่าง
ครับ
คล้ายๆว่าเวลาครูเนี่ย บางตัวก็อ่างสับบางตัวก็อ่างตลอด
อืมหนุนอ่าง
มันก็อ่าหนุนอ่าง
อืมหนุนอ่าง
มันก็มีเชลยดี
อ่าพอเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอ่างหนุนก็ก็ก็ครับนั่นเนี่ยก็จะเฉลยดี
อ่าครับ นะ ครับ
เออครับถ้าพวกหลิวตันพวกอะไรนะครับ พวกหลิวตันพวกอืม
อ่าหลิวตันนี่ก็นะมีหลิวตันมีอ่างพร้อมเนี่ยยิงเชลยเยอะ
อืมยิ่งเฉลยเยอะเพราะว่ามันมันเป็นนกมงคลด้วย
ครับ ครับ
อาจจะมีเสน่ห์ในตัวเขาเนาะเพราะว่านกหลิวตันมันก็เป็นนกมงคล
ครับ
นกคูอ่างก็เป็นนกมงคลนะครับเอ่อมันจะเป็นมีเสน่ห์ในตัวเขาเอง
ครับ
นะครับ ว่าเอ่อจะดึงคู่ต่อกรได้ยินเสียงมาเนี่ยโอ้โหไอ้หานี่กวนเหลือเกินเอ่อก็มาหาได้ อาจจะมีเอ่อสถานใจว่าอยากได้ยินเสียงแล้วอยากไปฟังอีก อย่างเงี้ยไปเห็นแล้วก็ไปตกหลุมพรางไปโดนไปโดนในนั่นมา
อ่าครับ ครับ เสน่ห์ดีพวกนี้
เสน่ห์ดีนะครับ มีมหานิยมในตัวนะครับ
อ่าใช่
อ่าเหมือนเหมือนนกต่างๆนะครับ พวกกวักทรัพย์พวกดิวตันพวกเทพนมอย่างนี้ครับเทพนมตอนนี้ก็มีนะครับ
ครับ
ตอนนี้อ่าพี่น้อง เอฟ ซี คนไหนอยากจะได้อ่าก็ทักทางไลน์จักรพงศ์มานะครับศูนย์
ครับ
เก้า ห้า หนึ่ง หก สอง เก้า ห้า หก สอง นะครับ เบอร์ไลน์เพราะว่าไลน์เก่าเต็มนะครับต้องต้องขออภัยด้วย
ครับ
ทักเบอร์นี้มานะครับ หลังหลังคลิปมีนะครับ
ครับ
อ่าก็คือวันนี้อ่า ป๋าถวัลย์นะครับ แกมาเยี่ยมผมถึงบ้าน ได้อาหารนก ก็มีมีแถมนั่นไปอยู่ลดให้แกเล็กๆน้อยๆไปเพราะว่าของลูกชายอันนี้ผักเสี้ยนผีนะครับ ผักเสี้ยนผี อันนี้เม็ดหญ้าเม็ดหญ้าจากทุ่งไร่ทุ่งนานะครับที่นก ตามป่าตามเขาไปไปลงมีปลายข้าวพร้อมอยู่ในนี้เพราะว่ามันอยู่ในโรงสีไปเอาไปเอามาจากโรงสีมาทำ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ นกนกลงกินตามทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละครับเขาอยู่ได้เพราะตัวนี้นะครับ เป็นช่วยเป็นบำบัด บำรุงร่างกายนะครับ อันนี้ แก้โรค ของนกครับ อันนี้ดินดำนะครับ ดินดำจักรพงศ์ผสมสมุนไพรกินแล้วคึกไวเพราะว่าขับของเสียออกจากร่างกายมี สมุนไพรแล้วก็มีก้อนกรวดนะครับ เห็นไหมนี่จวดจวดอยู่นี่ครับ
ครับ <chuckles>
เป็นนกใหม่นะครับ แค่สี่ห้าเดือน แค่สี่ห้าเดือนมาอยู่กับเราจวดเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับ อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับ พี่น้องชาวเหนือชาวใต้ชาวกลางชาวอีสาน ที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับ วันนี้ พี่เขามาเยี่ยมหลานก็ รีบจะกลับแล้วครับ เด็ก
<chuckles>
คิดถึงบ้านคืน
มาเพิ่งมาเช้านี้
โอ้เพิ่งเช้านี้โอ้โหแป๊บเดียววัยรุ่นใจร้อนครับ
ครับ
ก็ อ่าคือคือสรุปนะครับว่านกที่หมานก็คือ อ่าคลาม
ขนคามดี
อ่าขนคลามดีใต้ก้น
ลายลายสวย
ลายสวยสนับปีกไอใบขี้เหล็กเขาเรียกใบขี้เหล็กเอ่อตรงปีกเนี่ยเขาเรียกสนับปีกเป็นบัวตูม
อ่า ใบขี้เหล็ก ครับ ครับ
อ่าบัวเป็นกลีบบัวนะครับ
หูนกหูช้าง
เรียงลายนกหูช้างก็ดีเป็นมงคล
เอ่อหูช้าง หูช้างมันจะ
ครับ
มันจะไม่ค่อยออกนก
เอ่อไม่ค่อยออกนกมันเป็นนกเป็นนกไอ้ที่
ครับ สู้นกดี
เอ่อ อะไรล่ะเขาเรียก ห้าวหาญ
อ่าครับ
อ่าไม่กล้าไม่กลัวใครนะครับ ก็สรุปว่านกอ่า นกหมานนะครับก็คือ คลามก้นเยอะ
ขามก้นเยอะ
เออกลีบลายที
กายกีบลาย
กลีบลาย
ครับสนาปีกที
ขี้เหล็กทีเออเป็นนกคูอ่างก็ยิ่งดีเป็นนกหลิ่วตันคูอ่างพร้อม
นกคู ครับ
หรือนกเอ่อกุกต่างๆคูอ่างพร้อมก็ยิ่งดีนะครับ
ครับ
อ่ะก็ อย่าลืมนะครับพี่น้องกดติดตามกด subscribe แฟนเพจ Facebook หรือ TikTok ของจักรพงศ์นะครับอ่าไปไปสนุกสนาน TikTok นะครับคลายเครียดนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับวันนี้อ่าก็คุยมานานพอสมควรป๋าก็แกก็จะจะกลับบ้านนะครับก็หลานรออยู่บนรถได้อาหารนกไปอาหารนกจักรพงศ์ไปยังไงก็โทรมาถามนะครับ
ครับ
เอาโอเคครับ
ครับ
อ่าก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนครับหลานเรียกแล้วครับ
<laughs>
อ่าสวัสดีคร
ครับคัรับ
บ